จิบิโตะมาซาชิเกะขอนำเสนอ How to โยนแบบสมบูรณ์แบบ หากท่านผู้ชมต้องการจะโยนเกมเนี่ย ผมมีวิธีการโยนง่ายๆ ดังนี้ทำตามผมดังนี้เลยดีกว่า ขั้นตอนที่หนึ่งทำเป็นเล่นไม่เป็นทำไปซะว่าคุณโง่ไม่รู้วิธีเล่น ซึ่งวิธีเนี่ยเป็นวิธีการโยนแบบเนียนที่สุด เพราะว่าเขาจะไม่รู้ว่าคุณโยน เขาจะคิดว่าคุณเล่นไม่เป็นซะมากกว่า
Easy.
ขั้นตอนที่ 2 วิ่งเข้าไปแจกแบบหน้าด้านๆ โดยไม่ต้องสนว่าเพื่อนร่วมทีมคุณจะด่าคุณมากแค่ไหน ขั้นตอนที่ 3ทำตัว toxic แต่เล่นโง่ ความจริงแล้วคุณอาจจะเล่นโง่และให้ทีมช่วยเล่น แต่คุณนั้นดันทำตัว toxic ทำให้ทีมนั้นตกที่นั่งลำบาก ขั้นตอนที่ 4 AFK AFK ให้คนมาฆ่าคุณฟรีๆ โดยไม่ต้องได้อะไรเลยทำให้ทีมนั้นโมโหและหัวร้อนเป็นอย่างมาก โดยที่คุณนั่งขำหัวเราะนอกจอ ขั้นตอนที่ 4ฆ่าเพื่อนร่วมทีมฆ่าเพื่อนร่วมทีมที่มีประโยชน์มากที่สุดของทีม เป็นตัวแบกของทีม เป็นตัวหลักสำคัญของทีม ให้ฆ่ามันทิ้งซะ เพื่อที่คุณจะได้โยนในสมบูรณ์แบบ และทีมคุณจะได้ย่อยยับวินาศสันตโลเหมือนที่คุณเป็นณตอนนี้ ขั้นตอนที่ 5 ยิง ยิงทุกสิ่งทุกอย่าง ยิงแชท ยิงการมองเห็น ยิงการเคลื่อนไหว ยิงทุกอย่างทำเป็นซะว่าไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ยิงเข้าไว้นั่นคือการโยน วิธีของการโยนที่แท้จริงคือการตั้งสติสมาธิแน่วแน่ในการโยน และยิงทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กฎข้อนี้สำคัญที่สุด ห้ามแหกเป็นอันขาดถ้าท่านผู้ชมอยากจะโยน